I dreamed of a kingdom green as jade, where stone ruins stand in the palm trees' shade.
งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปีนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2525 ในกรุงเทพมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองร้านอาหารเกี่ยวกับกินนิทรรศการการท่องเที่ยวของภาครัฐบาลและธุรกิจเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีการแสดงนิทรรศการในรูปแบบของการสาธิต
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้มีโอกาสจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ 3 แสดงให้เห็นว่าการจัดงานที่แล้วมาได้บรรลุวัตถุประสงค์ และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี
Electric by night, serene in the dawn, where glittering temples and palaces stand next to towering pagodas, ancient and grand. Thailand, Thailand, golden paradise. Thailand, Thailand, where tranquil.
ประธานเปิดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย และเสริมสร้างเอกลักษณ์ไทยในวันนี้ การจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย และเสริมสร้างเอกลักษณ์ไทย รัฐบาลได้ประกาศให้เป็นปีท่องเที่ยว อนุรักษ์ฟื้นฟูส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษ ในพระบรมราชินูปถัมภ์พื้นบ้านต่อไปให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี เรื่องแนวนโยบายในการเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ อันได้แก่การเทิดทูนและรักษา
อีกส่วนหนึ่งก็ถวายพระด้วย ลักษณะของการถวายพระ
I long to touch the light in Thailand, land of a thousand
การท่องเที่ยวไทย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่คณะท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวไทยในวันนี้
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญมาเป็นประธาน เปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวไทยประจำปีพุทธศักราช 2532
อันนี้คือตัวอย่างครับที่เป็นตอง
จะเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับจะเป็น
ไอ้นี่มัน
รัฐบาลได้ประกาศให้ปี 2541 และปี 2542 เป็นปีท่องเที่ยวไทย Amazing Thailand 1998 และ 1999 เพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเดินทางมาเยือนประเทศไทย
ผมมีความยินดีที่มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานมหกรรมท่องเที่ยวไทย 2541 2542 การท่องเที่ยวถือเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ปีหนึ่งปีหนึ่งประเทศของเรา ได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวเป็น
The night, love is shining down from every sacred place. I know
ในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
that's pouring out from every smiling
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ได้กรุณาสละเวลา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี 2543
ผมมีความยินดีที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวเมืองไทย ปี 2543 ในวันนี้
ที่
ยินดีที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
Taste all we have to give
เมืองไทยขึ้นในวันนี้
in amazing
ไทยได้รับรู้และตระหนัก
Sapphire in the moonlight,
ถึงความสำคัญของสถาน
soft and silky shadows, silver and blue. Emerald in the sunshine, lemongrass and laughter, whispering to you.
ในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ดิฉันขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2550
ผมมีความยินดีที่จะมาเป็น ประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2550
Where golden dreams come true in amazing Thailand. Oh, take me by the It's all we have to give in amazing Thailand.
ในนามของคณะกรรมการจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยประจำปี 2554
ซึ่งเป็นงานเพื่อส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยว และจัดเทศกาล เฉลิมพระเกียรติในโอกาสสำคัญ
1
Shining down from the sacred place. I know it's love.
ไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเตรียมการ เพราะว่าเรามียุทธศาสตร์ของรัฐบาลด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่เรามาจัดกลุ่มจัดระเบียบให้เนี่ยเพื่อต้องการให้มีทางเลือกให้
ภาคใต้อยู่นี่